มาเดินชมวิหารพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนที่วัดโพธิ์นะคะ ท่าเตียนค่ะ หลังจากที่เราได้ชมเพจของวัดโพธิ์นะคะ เราก็ได้ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ที่ประเทศเมียนมา ส่งผลกระทบมาที่เมืองไทยนะคะ ทางวัดจึงได้ให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ พระคุณเจ้าพระเทพวชิระโสพลค่ะ ได้ลงสำรวจนะคะ ภายในวิหารพระนอนค่ะ ก็ได้เห็นรอยที่เกิดก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเกิดหลายปัจจัย เช่นน้ำท่วมที่ผ่านๆมานะคะ ทำให้น้ำระบายไม่ทันนะคะ ได้ผลกระทบจากการที่รถวิ่งรอบวัดค่ะ ส่วนการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาตรวจสอบว่ามีรอยในส่วนไหนที่เกิดขึ้นใหม่จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้เราก็เลยพามาเดินสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ท่าเตียนนั่นเองค่ะ รูปแบบก็จะเป็นไทยผสมจีนนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่นี่ก็จะมีวิหารพระพุทธไสยาสน์ พระอุโบสถพระประธานนะคะ ซึ่งวันนี้ติดศาสนกิจนะคะ ไม่อนุญาตให้คนเข้าไป แต่เราก็ยืนไหว้อยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็จะมีพระประจำวันต่างๆนะคะ รวมถึงพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลค่ะ ที่เราจะพาไปชมนะคะ ตามชมพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ชาวต่างชาตินะคะ ก็ยังให้ความนิยมสนใจวิหารพระนอนนะคะ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้อย่างไม่ขาดสายค่ะ ทริปนี้ที่เรามานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวยุโรปเป็นส่วนมากนะคะ กลุ่มชาวจีนเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เห็นก็เป็นส่วนน้อยนะคะ พระพุทธไสยาสน์พระนอนวัดโพธิ์มีลักษณะพิเศษนะคะ อันเป็นมงคลอย่างยิ่ง ก็คือบริเวณฝ่าพระบาทของพระองค์ท่านนะคะ ยาวถึง ห้า เมตร สูง สาม เมตร มีการประดับมุกประณีตศิลป์เป็นรูปอัฏฐตรตมงคล หรือมงคลแปดประการ ซึ่งเป็นคติความเชื่อจากคัมภีร์ของลังกาว่าเป็นพระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวเมื่อประสูติได้ห้าวัน โดยรูปมงคลต่างๆนั้นมีทั้งรูปแห่งความโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ เช่นจำพวกหม้อน้ำปลาคู่หรือดอกบัว กับมงคลเครื่องเสริมบารมีต่างๆ อาทิเช่น สัตตรัตนเจ็ดบัลลังก์ เครื่องยศและรูปมงคลพระภูมิต่างๆ ได้แก่เขาจักรวาลหรือป่าหิมพานต์เป็นต้น โดยลักษณะอันเป็นมงคลนี้เองจึงเชื่อว่าใครที่ได้มากราบไหว้พระนอนวัดโพธิ์จะทำให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข เป็นความเชื่อถือจากศาสตร์แห่งตัวเลขว่าผู้ที่อายุย่างเข้าเลขสามนั้น หากได้มาขอพรเรื่องความรักกับพระนอนวัดโพธิ์จะสมหวังค่ะ เดินมาส่วนด้านหลังของพระนอนนะคะ บริเวณนี้เราเห็นรอยร้าวนิดๆนะคะ ซึ่งรอยนี้ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นนานหรือยังนะคะ
Ah, Silvia, allá te digo, donde estábamos, donde las niñas estaban, donde me tomé la foto de, de los perritos.
ภะคะวะโต อาภาสิตังอภินันตุอิมัสมิงสัพพะมยา รณสมิงปัญจมาเนปัญจวะ
In Serbien war er, der hat Kinder gefressen.
พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ มีตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
다시 타고 내려가는 이때.
I was just taking a picture of them.
Ja, genau.
Ja, das ist doch hier oben Mount
上去。